Call My Lawyers โทรหาทนายฉัน
Daily Laws for your daily life รายการพอดแคสต์ที่จะมาชวนคุณคุยเรื่องกฎหมายเหมือนคุณนั่งคุยกับเพื่อนทนายของคุณเองครับ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังกลับมาพบกับรายการ Call My Lawyers โทรหาทนายฉัน วันนี้คุณอยู่กับผมภูมิภูมิพงศ์คุณออฟลาเนตคุณแนทอติชาตินะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณออฟคุณแนทเนี่ยผมช่วงนี้ว่างมากเลยเหมือนจะไม่ค่อยได้ทำงานเท่าไหร่ใช่ไหมครับผมก็ได้เข้าไปเล่นอินเทอร์เน็ตเปิดเว็บไซต์พันทิปขึ้นมาเจอกระทู้ที่คุณออฟ forward มาให้ผมว่าเรื่องนี้น่าสนใจมากนะครับคุณออฟ
ว่างคือว่างตอนทำงานก็เลยเอาเวลาทำงานไปเล่นพันทิปเหรอครับ
อ๋อไม่ใช่ครับช่วงนั้นผมรอศาลขึ้นครับผมก็เลยนั่งอยู่หน้าบัลลังก์แล้วก็ดูว่าเอ้ยสามารถเปิดมือถือได้ไหมอะไรเงี้ยคุณออฟส่งลิงก์มาให้ก็เลยเข้าไปดู
คุณ
ซึ่ง
ซึ่ง
เรื่อง
แกบอกคุณภูมิเล่นโทรศัพท์ในบัลลังก์ศาลเหรอครับ
ผมเล่นหน้าห้องศาลครับคุณแนทแหมกศาลเนี่ยผมเคารพรักเสมอครับผมทูลไว้เหนือหัวเสมอครับ
ครับ
ซึ่งประเด็นที่ผมเปิดตามลิงก์ที่คุณออฟพูดขึ้นมาเนี่ยครับผมว่าคุณออฟเขาบอกว่ามีเด็กคนนึงเนี่ยไปสมัครงานในที่ที่นึง แล้วระหว่างสมัครงานเนี่ยครับก็เจอคนที่สัมภาษณ์เขาใช่ไหมครับก็ค่อนข้างเก่าพอสมควรบอกว่าเฮ้ย ขอผมดูมือถือหน่อยได้ไหมผมอยากจะเช็ค Facebook คุณว่าคุณเนี่ยมีตัวตนในโซเชียลออนไลน์ยังไงบ้าง
เขาให้ไหม
คือถ้าตามเนื้อเรื่องที่คุณออฟส่งให้ผมอ่านเนี่ยเขาให้นะครับผมซึ่งคำถามต่อมาเลยฮะที่เป็นการถกเถียงกันในกระทู้นี้คือ ไอ้คนที่เป็นกรรมการคนที่สัมภาษณ์เนี่ยมีสิทธิ์ที่จะขอไหมขอดูได้หรือเปล่า
<coughs> ขอได้อยู่แล้วมันก็เป็นแค่ประโยคคำถามถูกป่ะการขอ
ถูกต้องครับ
แล้วเราต้องให้ไหมครับ
แต่การแสดง action ว่าหยิบไปดูโดยที่ไม่ขอโดยที่คนเจ้าของให้หรือไม่ให้เนี่ยมันก็อีกเรื่องหนึ่ง
ครับ ก็เดี๋ยวเราต้องมาพูดถึงกระทู้นี้ก่อน ก่อนอื่นเลยต้องขอออกตัวก่อนว่ากระทู้เนี้ยอันนี้ผมก็เป็นคนอ่านนะแล้วก็เห็นว่ามันน่าสนใจระดับหนึ่งแต่ว่ายังมีข้อสงสัยอยู่ว่าเอ้ยเรื่องเนี้ยไม่รู้จริงหรือเปล่าเพราะว่าในพันทิปเนี่ยเราไม่สามารถที่จะแบบ เหมือน verify ได้ว่าเหตุการณ์เนี้ยเป็นเหตุการณ์จริงบางทีแล้วเนี่ย
ก็คือ สนุกสนุก
มัน อาจจะเป็นการถามสนุกๆหรือจริงๆแล้วมันเป็นเหตุการณ์จริงก็ได้นะแต่มันอาจจะไม่ได้จริง 100% ทั้งหมดอย่างเช่นเขาอาจจะไม่ได้ขอดูแบบ Facebook แต่เขาอาจจะถามว่าแบบ มีแบบชอบเล่น Facebook หรือเปล่ามีการโพสต์ข้อความอะไรอย่างนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าเรา based on
ว่า พลาดอาจจะผู้หญิงหรือเปล่า
ใช่
แล้วคนกลางก็อาจจะเป็นผู้ชาย
ครับ
ครับก็
เราไม่พูดต่อนะว่าทำไม
ครับก็คือถ้าเราพูดถึงเรื่อง การสัมภาษณ์งานเนี่ยมันมีรายละเอียดเยอะแยะเลยว่าแบบเฮ้ยเหตุการณ์ที่เราเคยได้รับข้อเท็จจริงมาเนี่ยบางทีมันก็อาจจะไม่ได้เพียงแค่ในส่วนของการขอดู Facebook นะบางทีมันรวมไปถึงแบบการถามคำถามเกี่ยวกับ ข้อมูลส่วนบุคคลบางอย่างมีแฟนหรือยังอะน้อง
ครับ การขอดูกางเกงในเสื้อในอย่างเงี้ย
มี ไม่ใช่ครับคุณครูไม่ใช่
อันนั้นคุณภูมิสัมภาษณ์หรือเปล่า
ไม่ใช่ครับ
<laughs>
เป็นแบบอารมณ์ว่าแบบ ทัศนคติส่วนตัวมันก็ยากที่จะจำกัดเนาะว่าแบบ
ว่าชอบลูกไม้หรือว่าลายเสือใช่ไหมครับคุณออฟ
ครับอันนั้นก็เป็นประเด็นที่ไม่เกี่ยวกับการสัมภาษณ์งานจริงๆไม่คือบางอย่างเนี่ย
ไม่เกี่ยว ถ้าเข้าบริษัทคุณภูมิก็อาจจะเกี่ยว
ครับครับคือเรื่องที่ว่าแบบเป็นทัศนคติว่า งานอดิเรกทำอะไร ชอบ เวลาว่างชอบทำอะไรมีกิจกรรมที่แบบสนใจอะไรอย่างเงี้ยบางทีเขาก็ถามไปถึงนั่นแต่
ความสามารถพิเศษคืออะไร
ใช่แต่ว่าบางอย่างเนี่ยมันอาจจะเกินหรือว่าเป็นเรื่องส่วนตัวมากเกินไปอย่างเช่นตามข้อเท็จจริงที่เราคุยกันเลยก็คือขอดู Facebook บ้างแหละ ไลค์เพจอะไรบ้าง
อืม
คุณภูมิไปอยู่ในกลุ่มไหนข
กลุ่มที่ดูแบบอาจจะเป็นกบฏต่อสังคมหรืออะไรอย่างนี้หรือรับเข้ามาแล้วอาจจะทำให้บริษัทเสื่อมเสียอะไรอย่างนี้ประมาณนี้ไหม
องแบบ เออ
อ่าครับ
เออ หรือกลุ่มแบบกลุ่มขี่จักรยานยนต์อะไรอย่างเงี้ยแบบคุณภูมิมีงานอดิเรกคือออกไปท่องราตรี
อ่า ตอนตี 5
เขาเรียกว่ากลุ่มที่แบบต้องโชว์ภาพปารากรอบใช่ไหม
ครับ
เออ <laughs> อะไรอย่างนั้นก็ว่าไปหรือรวมไปถึงการแบบถามคำถามที่มันอาจจะทำให้แบบ ดูผู้สมัครเนี่ยไม่
ก็คือไม่ใจที่จะตอบ
สบายใจที่จะตอบ ใช่
อืมครับ
เพราะว่าเขาอาศัยความที่เขาเป็นต่อเนาะคล้ายๆว่า
อืม
เขาแบบเหมือนอยู่ในฐานะ
เขาชื่อเป็นต่อเหรอครับเขาเลยเป็นต่อ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ครับหมายถึงว่าเขาอยู่ใน position ที่สามารถกดดันเราได้ครับคุณแนท
ใช่
ขอบคุณครับ
ก็อ้างไปถึงว่ามาขอดู Facebook มาดูว่าแบบพฤติกรรมในโลกออนไลน์ของเราเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
คุณภูมิทำประจำอะครับคุณภูมิก็ไม่เห็นขอเลยก็ดูเลยอะ
ครับก็ผมถือว่าสนิทกันคุณแนทจะอะไรกันมากก็เพื่อนครับ
แต่ดีนะครับว่าไม่มีใครเคยได้ดูมือถือคุณภูมิเลย
ครับ
เฮ้ยดูได้ไง
ก็คือในประเด็นเนี้ยคือพอคนที่เขาเป็นกรรมการผมขอเปลี่ยนเรื่องตรงนี้เลยนะคนที่เขาเป็นกรรมการเนี่ยพอได้มือถือไปเนี่ยเขาอ่านเสร็จเขาก็หันไปบอกคนนั้นว่าคนที่สัมภาษณ์น่ะน้องคนเนี้ยว่าเฮ้ยเราเนี่ยนะเป็นคนเพ้อเจ้อลง Facebook เหมือนกันนะ เอ้าเสือกอีก
อ้าวแล้วอย่างนี้เจ้าของเขาปลดล็อกโทรศัพท์ให้ดูเหรอครับ
เนี่ยผมเลยจะบอกว่ามันจะมีทฤษฎีได้3อันครับกับ situation ที่เกิดขึ้นวันนี้อย่างแรกคือ
อ่า เราจะมีโลกคู่ขนานอยู่3โลกนะครับ
ไม่ถึงกรณีแรกคือผมเนี่ยบอกว่าสมมติคุณแนทมาสัมภาษณ์เนี่ยผมบอกแนทคุณแนทครับผมขอมือถือหน่อยผมจะดู Facebook คุณแนทยื่นให้ ในมุมผมอันเนี้ย คุณยื่นให้เขาฟรีให้เขาเข้าไปได้ถือว่าคุณอนุญาตให้เขาเข้าถึงข้อมูลคุณแล้วนะครับ
อ่าก็คืออนุญาตแล้วถือว่าอนุญาตแล้วเพราะพฤติกรรมมันแสดงอย่างนั้น
ใช่ไหมครับซึ่งอันเนี้ยไม่ผิด
ครับ
ถูกไหมไม่ผิดเลยคือคนที่เขาเข้าไปดูเนี่ยเพราะว่าคุณยอมเขาเองคุณจะบอกว่าเฮ้ยเนี่ยผมเสียหายอย่างนี้แต่คุณเป็นคนยอมให้เขาทำเองนะครับไม่ว่าคุณจะบอกคุณกลัวว่าเขามีอำนาจคุณกลัวไม่ได้งานหรือเปล่ามันเป็นเรื่องผลประโยชน์ของคุณเอง อย่างที่สองครับ คือเขาขอชื่อ Facebook คุณ คราวนี้เขาขอชื่อ Facebook คุณเขา search ผ่านมือถือเขาเขาอาจจะเข้าถึง Facebook Page คุณได้ใช่ไหมครับไอ้หน้าเพจคุณได้อะไรเงี้ยเขาอาจจะดูด้วยว่าเอ้ยในไทม์ไลน์คุณโพสต์ที่เป็น Public หรือเป็นสาธารณะอย่างนั้นอย่างนี้ซึ่งอย่างเงี้ย ก็เป็นสิทธิ์ของเขาคุณเปิดอนุญาตให้ใครก็ดูได้ หรือแม้แต่เขา add Face คุณตอนนั้นเนี่ยคุณมีสิทธิ์เนี่ยที่จะเลือกว่าจะรับไม่รับถ้าคุณรับแล้วเขาเข้าไปดูก็เป็นสิทธิ์ของเขา
ครับ
อย่างที่สามเลยครับ เฮ้ย มือถือเหรอแม่งหยิบมาแล้วเข้าไม่ได้ตั้งรหัสไงเข้าไปดู Facebook เลยอันเนี้ยผิดไหมฮะ
ผิดสิครับ
ผิดสิครับคุณภูมิครับไม่มีอะไรที่สามารถทำให้มันถูกได้เลยครับ
อืมยังจะถามอีกถ้าเกิดเขาถามชื่อเฟซคุณภูมิคุณภูมิอาจจะบอกว่าภูมิซ่า555ใช่ไหม
คือ ภูมิซ่า555อะไรเงี้ยภูมิซ่า 007
ครับ ก็คือถ้าสมมุติว่าเราแบบเหมือนไปใช้ เข้าถึงข้อมูลส่วนบุคคลของเขาอย่างเช่น Facebook เนี่ยบางทีมันก็ มีส่วนผสมมีส่วนประกอบของข้อมูลส่วนบุคคลอย่างเช่นแค่เป็นแค่ วันเดือนปีเกิดเบอร์โทรศัพท์หรือสิ่งที่มันสามารถระบุตัวคุณได้อย่างเช่น บัตรประชาชนหรือเลขบัตรประชาชนอะไรอย่างเงี้ยพวกเนี้ยครับเป็นข้อมูลส่วนบุคคลทั้งหมดที่แต่ละบุคคลเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะหวงห้ามไม่ให้เอาไป
ที่อยู่ รหัสครับ
อืม
ใช้ไม่ให้เข้าถึงเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าสมมุติว่าเขาเนี่ยมาทำโดยพลการแล้วก็เข้า Facebook ของผู้สมัครคนนั้นเนี่ยอย่างเงี้ยต้องถือว่าผิดเลย
ซึ่งในเรื่องเนี้ยครับ คือ ถ้าเราขอสรุปคำตอบนิดนึงเนาะในเรื่องเนี้ยคือก็อย่างที่บอกฮะถ้าเขาขอให้คุณขอดูมือถือคุณแล้วคุณให้เองไม่ว่าอะไรนะฮะคือข้อมูลที่เราพูดถึงเนี่ยไม่ใช่เฉพาะในมือถือเดียวนะรวมถึง Facebook ทำงานคุณเอง คุณจะไปอ้างยังไงล่ะว่านี้ฉันตั้ง Facebook ด่าสมมติด่าใครด่านักการเมืองสักคนนี้คุณตั้ง status ด่าไปยาวเหยียดประมาณ3พารากราฟว่าเฮ้ยแม่งไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้แล้วมีคนแคปแค่ ที่เขาเป็นเพื่อนคุณที่เขาเข้าไปดูได้เงี้ยคุณจะไปบอกว่าเขาละเมิดสิทธิ์คุณได้ไหมคำตอบคือไม่ได้นะฮะ เพราะคุณเป็นคนอนุญาตเองถูกไหม
เพราะว่าถือว่าคุณเปิดเผยตั้งแต่ต้นอยู่แล้วถูกไหม
และนอกจาก ใช่ครับในกรณีนี้ครับผมรวมถึงบุคคลที่มีแฟนหรือมีคนใกล้ตัวที่สามารถเข้าถึงมือถือคุณได้ด้วยนะ บางครั้งเนี่ยคุณอาจจะหลับอยู่หรือคุณอาจจะทำอะไรอยู่เข้าห้องน้ำแล้วลืมมือถือไว้ข้างนอกอย่างเงี้ยไม่ลืมก็วางไว้ปกติแหละแล้วแฟนคุณเนี่ยลักลอบหรือคนสนิทของคุณเนี่ยลักลอบเข้าไปเปิดมือถือเข้าไปเช็คนั่นเช็คนี่ไอ้อย่างเงี้ยครับผมมันก็เป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลและเป็นการเข้าถึงข้อมูลส่วนบุคคลคุณโดยไม่ได้รับอนุญาตด้วยนะครับถ้าคุณรู้เรื่องนี้คุณต้องหันไปบอกแฟนหรือว่าคนสนิทของคุณว่าเฮ้ย การทำอย่างเงี้ยมันไม่ถูกนะอย่าทำเลยมันผิดกฎหมายนะ
คุณกล้าทำปะล่ะ
คนที่เข้าไปดูใช่ไหมครับ
หมายถึงคุณกล้าบอกแฟนคุณอย่างนั้นไหมล่ะ
คือผมเข้าใจครับว่าจริงๆสถานะมันก็จะอาจจะทำให้เราไม่กล้าพูดแต่บางครั้งเราก็ต้องยืนหยัดแม้เราจะไม่อยากนะฮะ
ไม่นี่แหละสถานะที่คุณออฟบอกคือเขาเป็นต่อเรา
หมายถึงว่า แม้ว่าเขาจะเป็นต่อเราแต่บางครั้งคนเราต้องยืนหยัดเพื่อความถูกต้อง เราต้องหันไปบอกคนนั้นเลยครับว่าเฮ้ยสิ่งที่คุณทำมันผิดกฎหมายนะมันไม่ถูกต้องตอนนี้พระราชบัญญัติข้อมูลส่วนบุคคลคุณไม่สามารถเข้าถึงโทรศัพท์ของผมได้
คุณพูดได้ขนาดนั้นเลยเหรอคุณภูมิ
คุณต้องพูดอย่างนี้เลยครับคุณต้องบอกคุณต้องแจ้งมาเลยว่าเฮ้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าทำอีกนะ เราเนี่ยไม่อยากฟ้องเธอนะ เธอทำผิดรู้ไหมเดี๋ยวเธอต้องเสียค่าเสียหายให้เราด้วยนะ
ครับ
อย่างนั้นเลยใช่ไหม
ก็ถือว่าเป็นคำแนะนำดีๆจากคุณภูมิแล้วกันครับแต่ว่าถ้า
ก็คือทำไปแล้วอ่ะถ้าชีวิตคู่ไม่ยืดยาวก็อย่าไปว่าคุณภูมิทีหลังแล้วกันนะครับ
ไม่ อันนี้ก็
ครับ
ใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจและรับฟัง คำปรึกษาของคุณภูมิ
อันเนี้ยจากประสบการณ์เพื่อนสนิทผมคนหนึ่งครับเขาบอกว่าถ้าคุณมีอะไรในมือถือแล้วมันน่าสงสัยใช่ป่ะ แล้วแฟนจับได้อะ ราคาโทรศัพท์มือถืออะไม่สำคัญเท่ากับความสัมพันธ์ครับคุณดึงคืนมาแล้วปาลงพื้นให้มันแตกเลยเว้ยแล้วเข้าไปซ่อมเชื่อผม จริง
ถูกต้องครับ
ๆอันนี้ผมอยากแนะนำครับ
อืม
เหมือนที่คุณเตะลงโทรศัพท์แล้วหล่นพื้นแตกใช่ไหมครับ
ซึ่ง คือตอนนั้นมันเป็นอุบัติเหตุของคุณแนทซึ่ง นอกจากนี้มันก็มีคำถามออกต่อเนื่องออกมาในกระทู้นั้นว่าเฮ้ยและการที่บริษัทเนี่ยเขาเก็บข้อมูลเราเข้าไปในบริษัทล่ะสมมติว่าเราเข้าเป็นพนักงานของบริษัทนี้นะเราได้กรอกแล้วว่าเราชื่อนายนั่นนายนี่พ่อแม่คนนี้รสนิยมทางเพศเราเป็นอย่างนี้เราชอบเพศเดียวกันเราชอบเพศอื่นเราไปตรวจ โรงพยาบาลประจำเราที่นี่เราเป็นเบาหวานเรามีน้ำตาลในเลือดสูงเรามีไขมันในเลือดสูงเราไม่ออกกำลังกายอะไรเลย
คุณเก็บกดไว้เนี่ยคุณภูมิ
สมมติว่าข้อมูลพวกนี้เวลาเราให้บริษัทไปเงี้ยครับแล้วเราก็เซ็นยินยอมให้เขาไปเผยแบบเอาไปใช้ในบริษัทได้นะทางบริษัทเนี่ย จะสามารถทำอะไรกับข้อมูลเราเหล่านี้ได้บ้าง
ไม่ลักษณะเนี้ยคุณภูมิส่วนใหญ่แล้วอะถ้าจะเซ็นหนังสือยินยอมอย่างเงี้ยปกติอะอย่างพวกเราก็ต้องอ่านมันอยู่แล้วถูกไหม
ครับ
แต่คือ ผมกำลังจะบอกว่า ในหนังสือยินยอมพวกเนี้ยเขาจะต้องบอกอยู่แล้วว่า ยินยอมเปิดเผยข้อมูลเพื่อใช้ทำอะไร
ครับ
อืม อย่างถ้าเกิดคุณไปทำงานเกี่ยวกับสถาบันการเงินเขาอาจจะแบบ ขอให้คุณ เซ็นยินยอมเพื่อที่จะเอาข้อมูลหรือประวัติที่คุณกรอกในการสมัครงาน ไปตรวจสอบกับสำนักงานฟอกเงินหรือปปงนั่นเอง
ครับ อย่างเช่นในกรณีแบบนี้ก็อาจจะเป็นในส่วนของการตรวจสอบประวัติอาชญากรรมอะไรแบบนี้
ครับ
ใช่
มันเป็นเรื่องปกติ แต่ว่าสิ่งที่จะต้องสำคัญที่สุดที่เราจะต้องพิจารณาก็คือ ถ้าสมมุติว่าเป็นการให้ความยินยอมแบบนี้มันต้องให้เป็นรายครั้งไป อย่างเช่น
อืม
อืม
เราจะเอาไปใช้เพื่อวัตถุประสงค์แบบไหน เราต้องระบุให้ชัดเจน หมายถึงบริษัทนะครับ อย่างเช่น คุณจะเอาไปตรวจสอบประวัติอาชญากรรม อย่างเช่น คุณจะไปเปิดเผยกับ สถานพยาบาลเพื่อวางแผนการรักษาสุขภาพให้คุณภูมิ อะไรประมาณเนี้ย
ครับ
ก็อาจจะเป็นรายครั้งรายคนไป ไม่ใช่ หนังสือฉบับเดียวสามารถที่จะ ใช้ได้ทุกอย่างที่เกี่ยวข้องอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือติดอากร30 บาทไปด้วยในหนังสือ
ใช่มอบคล้ายๆมอบอำนาจได้หลายครั้ง
ครับซึ่งตรงเนี้ยครับผม คุณผู้ฟังหลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้ว่าคุณน่ะถูก อาจจะเป็นธนาคารหรือว่าเจ้าหน้าที่บัตรเครดิตละเมิดสิทธิของคุณอยู่นะครับ เพราะว่าตอนที่คุณเปิดบัตรเครดิตหรือคุณเปิดบัญชีธนาคารเนี่ยมันก็ต้องมีการกรอกข้อมูลพวกนี้ใช่ไหมครับผมแล้วคุณเคยเจอไหมอยู่ดีๆมีเบอร์แปลกโทรมา สวัสดีค่ะสนใจเป็นสมาชิกบัตรเครดิต1 2 3 4 5 6เนี่ยอย่างเงี้ยเขาไม่สามารถเอาข้อมูลของคุณไปใช้ได้นะครับ คุณควรถามเขาเลยว่าเขาเอาข้อมูลมาจากไหน
ใช่เพราะว่าแต่ว่ามันพูดยากคุณภูมิเพราะว่าในธุรกรรมหรือว่าธุรกิจของทางธนาคารเนี่ย
เพราะว่า ถ้า
คนเรานะด้วยความที่แบบเน้นความสะดวกอ่ะ
ครับ
เราไม่รู้หรอกว่าเอกสารที่เราเซ็นไปอ่ะมันมีข้อความแบบไหนบ้างจริงๆแล้วมันเป็นความ
จริง จะมีก็ได้แต่มันเล็กมาก
จริงๆแล้วมันเป็นความแบบไม่ถูกต้องของพวกเราเองเป็นการแบบ
อืม
คล้ายๆว่าสิ่งที่มันไม่ถูกต้องอย่างเช่น เอกสารเปิดบัญชีเอกสารเกี่ยวกับทางธนาคารเนี่ย โหรายละเอียดมันมากเลยนะถามว่า
ครับ ครับ
ผมคุณภูมิคุณแนทในที่เป็นแบบคนที่โตมาในสายแบบกฎหมายเนี่ยอ่านทุกตัวหรือเปล่า
โอ้โฮใช้คำว่าเซ็นตรงไหนบ้างครับ
ใช่ครับ เพราะว่า
Skimming skimming
ใช่เพราะว่าบางทีเนี่ยเราก็คิดว่าเอ้ย ธนาคารม่วงธนาคารเขียวซึ่งแบบ
ไม่อย่างที่ไอ้คุณภูมิพูดว่าเขามีคนโทรมาอย่างเงี้ย ถึงส่วนใหญ่อะเราเป็นลูกค้าธนาคารไหนอะธนาคารนั้นแหละจะเป็นคนโทรมา
เพราะว่าเขาจะอย่างนี้ครับตอนที่เราสมัครหรืออะไรเงี้ยมันจะมีแบบคล้ายๆว่าอาจจะขอโทรมาเพื่อ
ผลิตภัณฑ์
พันของธนาคารอะไรเงี้ยซึ่งผลิตภัณฑ์ของธนาคารนี่มีทุกอย่าง
ใช่
ประกัน การลงทุน การทุกๆอย่างที่เกี่ยวข้องกับ
ใช่ คือบางทีพอเราเห็นว่าผลิตภัณฑ์มีทุกอย่างแต่บางทีเราอาจจะชอบแค่บางอย่างในนั้นไง
ครับ
ประมาณนั้น
ก็โอเคเอาแต่มันโทรมาเป็นประกันทุกรอบเลย
ครับ และแต่ไอประกันที่เป็นของธนาคารไม่เท่าไหร่ไอประกันนอกประกันแบบอุบัติภัยอะไรเงี้ยผมจะถามเลยคือผมมาเป็นพวกประสาทชอบคุยกับคนพวกนี้เว้ยแต่ก็มันต้อง
ไม่ คือบางทีคุณภูมิอาจจะรู้ไม่ลึกไงว่าธนาคารเนี้ยถือหุ้นในบริษัทอะไรบ้างหรืออะไรบ้างซึ่งอาจจะเป็นธุรกิจในเครือเดียวกันก็เป็นได้
เนี่ยสิ่งที่ผมถามเขาคือโทษนะครับบริษัทเนี่ยเริ่มตั้งเมื่อไหร่หรอ ถ้ามึงตั้งหลังจากกูเปิดบัญชีนะผมถามเลยเอามาได้ไงข้อมูลอ่ะคือหลังๆผมแม่งว่างเว้ย แล้วก็แบบคือชอบคุยอ่ะ
ฟุ้งฟุ้งฟุ้ง
<coughs> เขาถามว่าแบบ
คุณมันพวกขวางโลกอ่ะคุณภูมิ
เขาถามว่า
เขาก็ทำมาหากินคุณภูมิก็ไปอาฆาตเขา
มีเวลาว่างสักห้า เขาถามว่ามีเวลาว่างสัก5 นาทีไหมครับผมบอกไม่ว่างแต่เราถ้าผมบอกไม่ว่างแล้วแม่งยังมาอ้าวมากูว่างให้มึงแล้วมึงจะครึ่งชั่วโมงกับกูก็ได้ตอนเนี้ยมา
<laughs> อยากจะไฟ
ขวางโลกผมน่าสงสารแบบคนที่โทรหาคุณจริงๆเลย
อยากไฟใช่ไหม
คือผมเคยเจอแบบโทรมา3 วันติด ผมบอกผมไม่ว่างผมบอกผมไม่รับครับแม่งก็โทรมาคือผมแบบโห ซึ่งผมก็ไม่บล็อกเบอร์ด้วยนะไม่รู้เป็นเหี้ยไม่รู้เป็นอะไรของผมผมก็ไม่บล็อกด้วยนะ
เพราะว่าคุณภูมิอ่ะคบหลายคนก็เลยไม่รู้ว่าเบอร์เนี้ยเบอร์ใคร
หมายถึงว่าผมเนี่ยเปิดบัญชีธนาคารหลายคนคือได้ทำธุรกรรมอะไรกันใช่ไหมครับ
อ่า ใช่ใช่ ใช่ครับ
คุณแนทชอบเนี่ยผมเข้าใจคุณแนทใช้ภาษาไทยอะสุ่มเสี่ยงเพราะคุณแนทถนัดภาษาอังกฤษ
ผมรีบพูด ผมรีบพูด
คือคำว่า relationship เนี่ยมันพูดถึง business ก็ได้เหมือนกันผมเข้าใจคุณนะอาจจะใช้ภาษาไทยได้
ถูกครับ ใช่ครับ
ไม่ได้ถูกต้องเท่าไหร่ใช่ครับ
ครับ
ซึ่งนอกเหนือจากข้อมูลเนี่ยที่เราได้ให้บริษัทแล้วเนี่ยบางครั้งเนี่ยไอ้ข้อมูลที่เราแชทกับใครเนี่ยครับผมอย่างที่ผมบอก Facebook เมื่อกี้ผมตั้ง status ด่านอะไรดีด่านนักการเมือง3 ประโยคมีคนแคปหน้าจอ ผมพิมพ์ไปหาคุณแนทว่าโหคุณแนทคนนี้แม่งเด่นมากเล่นเซิร์ฟแม่งสุดจริงผมแม่งชอบมากอยากจะตามไปเจอสักครั้งในชีวิต
ตัว M ตัว M ใช่ไหมครับ
คือคุณแนทครับเราไม่ต้องลงรายละเอียดเป็นบุคคลขนาดนั้นก็ได้แล้วคุณแนทเนี่ยก็แคปแล้วก็ส่งมาให้คุณแม่ผมดูเฮ้ยผมโกรธเลยนะบอกคุณแนททำอย่างนี้ได้ไงซึ่งผมเนี่ยสามารถบอกได้ไหมว่าคุณแนทอะเอาข้อมูลส่วนบุคคลผมไปเปิดเผยให้คุณแม่ที่เป็นบุพการีของผมรู้ได้อย่างไร
ครับ
บอกได้ครับแต่คุณก็ทำอะไรไม่ได้หรอกเพราะมันเป็นคดีอุตลุม
ไม่ใช่ครับคุณแนทอุตลุมคือการที่ลูกฟ้องแม่ไม่ได้ไม่ใช่ผมจะฟ้องคุณคุณแนท
คือ ครับคือต้องเท้าความกลับมาก่อนว่าในลักษณะของที่เราเป็นคู่สนทนากันแล้วเราก็แคปส่งผมเข้าใจว่าทุกๆคนเนี่ยทุกๆคนในโลกโซเชียลที่ได้ผ่านแอปพลิเคชันที่มันแบบ communication เนี่ยเคยทำแน่นอน
อะไรก็ได้ที่แชทนะครับคุณแคปแม่งไปเหอะมันไม่รู้ story IG อ่ะไม่ได้นะครับถ้าส่งแบบส่วนตัวมาให้อ่ะ
<laughs> คือคล้ายๆว่าการแคปหน้าจอเนี่ยเป็น เหมือนดาบสองคมแล้วกันขอบอกแบบเนี้ยเพราะว่า
สันดานนะครับ
มันทำให้เราเนี่ย ไม่สามารถไว้ใจใครได้เลยครับ
ครับ
เพราะว่าบางทีเนี่ยเราคุยกันเองเนี่ยโดนแคปเว้ย ส่งแชทไปไหนตอนไหนเหมือนที่เราอาจจะเคยเจอข่าวแบบไลน์กรุ๊ปหลุด
อืม ครับ
อะไรแบบเนี้ยคล้ายๆแบบเอ้ยทำไมแบบมันมี เรื่องแบบที่มันไม่ควรไม่เหมาะสมอย่างเงี้ยแคปออกมา
แบบ
ครับ
หลุดมาอยู่เป็นเองอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
คือ โอ้โหคุณแนทยังจำได้อีก <laughs> คือเรา
ยกตัวอย่าง ยกตัวอย่าง
อันนั้นเราก็ยกตัวอย่างแต่ปัญหาของมันก็คือไอ้การกระทำแบบเนี้ยไอ้การแคปหน้าจอเนี่ยมันทำได้มากน้อยขนาดไหนผมขอย้อนไปที่คุณภูมิก่อนว่าคุณภูมิพูดถึง status ใน Facebook
ครับ
ที่เราคนธรรมดาหรือเป็นที่อยู่เป็นเพื่อนกันเนี่ยสามารถเข้าถึงได้ อย่างเงี้ยเราแคปได้นะครับเพราะว่า
นี่ ต้องอย่างนี้ป่ะครับแบบสมมติว่าคุณภูมิกับคุณออฟเป็นเพื่อนกัน แต่ผมเนี่ยไม่เห็น Facebook ของทั้งสองคน
ครับ
แต่ผม มีแชทกับคุณออฟเนี่ยคุณภูมิอ่ะด่าผม
อืม
แล้วคุณออฟก็แคปรูปมาเลย
แคปมา
แล้วก็ส่งไลน์มาหาผม
ครับ
บอกว่าเนี่ยไอ้ภูมิมันตั้ง status ด่า
อ่า
ใส่ยับเลย
ปัญหาของมันก็คือจุดตัดของเรื่องเนี้ยคือคุณเข้าถึงข้อมูลของคนคนนั้นได้โดยชอบหรือเปล่าถ้าสมมุติว่าคน
ครับ
เขาเปิดเป็น Public หรือเขาสามารถเขาตั้ง status แบบให้เพื่อนทุกคนของเขาสามารถเข้าถึงได้ซึ่งผม
ครับ
นะเพื่อนเขาคนหนึ่งเนี่ยก็เห็นได้โดยที่ไม่ต้องมีการละเมิด พื้นที่ส่วนบุคคลของเขา
อืม ครับ
อย่างนี้ เราสามารถแคปได้หมดเพราะเรามีสิทธิ์เข้าไปถึงข้อมูลหรือว่าเข้าไปถึงโพสต์ของคุณภูมิได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราตอบในส่วนของโพสต์ใน Facebook แล้วมาประเด็นที่2ว่าผมเนี่ย แชทกับคุณภูมิอยู่
ครับ
ไอ้คุณภูมิเนี่ยก็ด่าคุณแนทเว้ยด่าให้ผมฟังเยอะแยะเยอะแยะเลยผมว่าอย่างนี้มันเกินไปแล้วอ่ะต้องบอกแนทซะหน่อย
ครับ แล้วทำไมไม่บอกกู ทำไมคุณออฟไม่บอกกูตรงๆว่าภูมิอย่าด่านั้นเลยทำไมคุณออฟถึงแคปครับ
ไม่ เรื่องจริงอ่ะคือคุณออฟบอกว่ามึงจะด่านะทำไมนักหนาแล้วก็แคปที่ติดคำพูดมาด้วยให้คุณออฟดูดียิ่งขึ้นไปแล้วส่งให้ผม
ใช่คือประเด็นเนี่ยก็คือผมเนี่ย
เออ
ในฐานะคู่สนทนาของคุณภูมิเนี่ย
ครับ
ต้องถามอย่างเงี้ยแคปได้หรือเปล่าผมก็เลยต้องตอบว่า ถ้าสมมุติว่าเป็นคู่สนทนากันเนี่ยในความเห็นของเราเนี่ยเราสามารถแคปได้นะครับ
ครับ
เพราะข้อมูลหรือว่าสิ่งที่เขาส่งมาเนี่ยเขาตั้งใจจะส่งมาให้เราอยู่แล้ว
ครับ และมันเป็นของเราเหมือนกันใช่
เรา ใช่ ก็คือมันเหมือนเป็นข้อมูลส่วนบุคคลของเราทั้งสองคนน่ะ
เราและ
เหนียวแน่น
นาย
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าผมแคปแชทอันนั้นน่ะแล้วส่งให้คุณแนทนั่นหมายความว่าเหมือนเสมือนว่าผมเนี่ยส่งข้อมูล
หักหลังผม
ไอ้หักหลังเนี่ยหักหลังแน่นอนแต่ว่า
<laughs> หลังหักแน่นอน
เรื่องการละเมิดข้อมูลเนี่ยผมต้องถือว่า ผมมีความเห็นว่ามันไม่ใช่การละเมิดข้อมูล ส่วน
ละเมิดครึ่งหนึ่งเพราะเป็นเจ้าของครึ่งหนึ่ง
ไม่ครับคือซึ่งประเด็นที่ไอ้เรื่องการแชทเนี่ยมันรวมถึงการคุยโทรศัพท์ด้วยนะครับ
ครับอัดเสียง
ไอ้อัดเสียงคุยโทรศัพท์เนี่ยคุณก็สามารถทำได้นะถ้าคุณเนี่ยเป็นคู่สนทนาแต่เอาจริงอย่าอัดเสียงมากเลยโลกทุกวันนี้มันอยู่ยากแล้วครับผมบอกเลยทุกวันนี้จะพิมพ์คุยกับเพื่อนเนี่ยผมครับทุกคำ
คือต้อง
ไม่แต่เวลาเราคุยกับ
ครับ
call center อย่างเงี้ยเขาก็ขออนุญาตอัดเสียงนะ
ใช่ใช่ใช่คือเขาจะบอกเราก่อนแต่ว่ากำลังจะบอกแบบนี้ว่าในส่วนของ พยานหลักฐานที่เกิดขึ้นจากการอัดเสียงเนี่ยมันต้องบอกอย่างนี้ว่าน้ำหนักในการรับฟังเนี่ยมันอาจจะสามารถรับฟังได้แต่ว่ามันก็ดูว่าเราแบบเหมือนมีเจตนาไม่สุจริตเนาะว่า
อืม
อืม
เฮ้ยทำไมอยู่ดีๆคุณไปอัดเสียงโดยที่ไม่แจ้งเขาก่อน
ครับ
แต่ถ้าสมมุติว่าเราบอกว่าการประชุมครั้งเนี้ย
ใช่
ผมจะอัดเสียง
โอ้เรื่องไม่เกิดหรอกครับคุณอ๊อฟ
อย่างเช่น
<chuckles>
คุณพิมพ์คุยกันแล้วคุณก็บอกขออนุญาตแคปจอพิมพ์ไปเลย
มันไม่ขอก่อนเนี่ยคุณแนทไอ้เรื่องทั่วไปของสามัญชนเนี่ยมันก็จะบอกอ๋อทางนี้แคปนะจ๊ะอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
<laughs>
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็เหมือนชี้ประเด็นแล้วว่าโอเคใน Facebook เนี่ย ถ้าเราเข้าถึงข้อมูลแบบนั้นได้โดยที่เราไม่ต้องไปละเมิดเนี่ย สิทธิมนุษยชนหรือว่าละเมิดข้อมูลส่วนบุคคลเขาเนี่ย เราสามารถแคปได้ ประเด็นของเรื่องไลน์เนี่ยถ้าเราเป็นคู่สนทนาจริงๆเราก็อาจจะแคปได้ซึ่งมันรวมถึงไอ้พวกกลุ่มด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณพูดคุยกันในกลุ่มที่เขาอยู่โดยชอบอยู่แล้วเนี่ยเฮ้ยเขาก็แคปนะ
ครับ และไอ้เรื่องกรุ๊ปเนี่ยนอกจากเรื่องแคปเนี่ยเวลาเขาด่าใครในนั้นเนี่ย ถ้าคนอื่นแล้วเขาฟ้องพวกคุณด้วยนะครับคนที่อยู่ในกลุ่มนั้นอ่ะเพราะฉะนั้นจะอยู่ในกลุ่มไหนดูให้ดีนะฮะคุณอาจจะโดนเป็นผู้สนับสนุนไปในแบบคำฟ้องเหล่านั้นด้วยก็ได้นะ
ครับ คือถ้าสมมุติว่าคุณไม่เป็นผู้สนับสนุนคุณก็ต้องเป็นพยานน่ะมีอยู่สองอย่าง
อาจจะเป็นตัวการเลยถ้าแบบสมมุติว่าผมด่าคุณออฟอย่างเงี้ยในกลุ่มกับคุณแนทกับเพื่อนอีกคนก็ได้ว่าเอ้ยสุดยอดไอออฟแม่งนิสัยไม่ดีจริงว่ะ
ร่วมเลยอันนี้ร่วมเลย
อย่างเงี้ย ก็ไปด้วยกันจำเลยที่หนึ่งก็คุณภูมิจำเลยที่สองคุณแนทอ่ะ
ร่วมเลย
ก็ตั้ง CML ในคุกอ่ะอย่างเงี้ย
ครับครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยกำลังจะบอกว่าในโลกโซเชียลหรือว่าในอินเทอร์เน็ตสมัยเนี้ย มันก็มีเรื่องราวมากมายเรื่องการด่าว่าการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลการละเมิดข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นเยอะละ
ครับ ครับ
ผมก็อยากจะให้แบบเหมือนความเห็นของผมแล้วกันว่าอย่า
ครับ
พยายามที่จะทำให้เรื่องแบบบางอย่างเนี่ยมันกลายเป็นประเด็นหรือว่าทำให้มันกลายเป็นเรื่องที่มันใหญ่มากยิ่งขึ้นอย่างเช่นการโพสต์คอมเมนต์ด่ากันอะไรอย่างเงี้ยบางทีถ้ามันเป็นระหว่างเพื่อนกันหรือว่าอะไรแบบเนี้ยผมมีความรู้สึกว่าเอ้ย
ครับ
คุณจะไปฟ้องหมิ่นประมาทเขาเลยเหรออะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเรา strict
แต่ผมเป็นนะผมโพสต์คิดถึงเพื่อนอย่างเงี้ย เพื่อนติดต่อไม่ได้อย่างเงี้ย
ครับ
เออผมก็เคยทำนะ
ครับ ก็
อืม
แล้วเพื่อนมันก็ด่าด้วย
ดีคุณนะคิดถึงคนก็ดี
ด่ากลับขึ้นมาเลยนะ
อ้าวทำไมความคิดถึงมันห้ามไม่ไหวคุณแนท
ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
บางครั้งคิดก็ไม่ถึงเหมือนกัน แต่ถ้าเราจะมานั่งจับผิดเพื่อนจริงๆว่าไอ้เรื่องพวกนี้หมิ่นประมาทนี่ประมาทเนี่ยผมเนี่ยน่าจะโดนจากคุณออฟคุณแนทหลายคนเหมือนกัน นะครับ
ครับ
แต่หนึ่งอย่างที่ผมอยากจะบอกทุกท่านฮะทุกคนมีสิทธิ์ที่จะพูดมี freedom of speech แต่
อิสระทางความเร็ว
คุณรับผิดชอบด้วย ไม่ใช่ครับ speech ไม่ใช่ speed แต่ เมื่อว่ามึงจะพูดอะไรลงไปมึงมีสิทธิเสรีภาพเนี่ยมึงต้องรับผิดชอบด้วยไม่งั้นก็ใช้ Twitter IG ครับ
แสดงว่ามันก็ต้องมี freedom of capture ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณกลัวใครจะรู้เนี่ย Twitter ผมแนะนำแค่นี้แหละ
อืม
ไปหากันเองครับ
ไม่งั้นก็มีอะไรเนี่ยก็โทรไปคุยซะ
โทรคุยมันก็อ่านเสียงอีกคุณอ๊อฟ
<laughs> ชีวิตมันใช้ยากขนาดนั้นเลยเหรอ
นัดคุยก็ได้อะนัดคุย
นัดคุยก็อย่าไปคุยในรถ
งั้นคุยเลยก็วาง มันโอย
อย่าไปคุยในรถเพราะในรถแบบมันมีกล้องในกล้องมันอัดเสียง
คุณภูมิเป็น
ผมแนะนำ
จริงจัง
คนที่คุณภูมิเป็นคนระวังตัวเหมือนกันนะครับ
ศัตรูเยอะศัตรูเยอะศัตรูเยอะ
ครับผมก็ ครับแต่ก็กลับมาในประเด็นแรกนะครับคุณออฟคุณแนทคือตกลงเนี่ยไอ้เรื่องที่เขาขอดูโทรศัพท์คุณขอดู Facebook คุณเนี่ยถามว่าคนขอมีสิทธิ์ไหมคุณแนทก็บอกมาแล้วว่าเขาสามารถขอคุณได้ไอ้คนให้ไม่ให้คือคุณนะ
ครับ
ถ้าคุณให้เขาคุณจะมาเคลมทีหลังไม่ได้แต่ถ้าคุณไม่ให้เขาแล้วคุณไม่ได้งานคุณจะมาเคลมทีหลังไม่ได้เหมือนกัน ใช่ไหมครับ
บอกว่าให้เธอได้กับเขาใช่ไหมครับ
ใช่ไม่ใช่ครับคุณแนทหมายถึงว่าได้งานไม่ได้งานครับและยังไงก็ตามเนี่ยทุกอย่างมันมีบวกและลบครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะทำอะไรคุณคิดให้ดีก่อนคุณจะโพสอะไรคุณคิดให้ดีก่อนนะครับทุกอย่างมาพร้อมกับความรับผิดเสมอ
แต่จริงๆถ้าเกิดคุณเจอที่ทำงานตอนสัมภาษณ์งานเจอกรรมการแบบนี้คุณทำไง
ผมขอเวลานอกครับขอเป็นกรรมการ
เจ๊ จานเปลี่ยนจานนี้เหรอ
ไม่ได้
ขอนั้นต้องเปลี่ยนจาน
ไม่ได้ เปลี่ยนกรรมการไม่ได้เปลี่ยนตัวได้อย่างเดียวคุณภูมิ
จานบอกว่าให้เปลี่ยนตัว
นั่นแหละครับทีนี้คุณรู้จักทนายคุณนะครับผมว่าการขอดูข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เขาไม่สามารถทำได้หรอกถ้าคุณไม่อนุญาตเว้นแต่ว่าข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยคุณได้เปิดเผยต่อสาธารณะตัวคุณเองแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยจะโพสอะไรจะให้ใครเข้าถึงข้อมูลอะไรเนี่ยคิดให้ดีก่อนนะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยคุณจะโดนเข้าไปใช้โดยที่คุณไม่รู้ตัวก็ได้นะครับ
ครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านผู้ฟังทุกท่านคงจะได้เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆแล้วก็วันนี้ก็อาจจะไม่ได้จริงจังในลงลึกในเรื่องกฎหมายบ้างแต่เราก็คาดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ฟังทุกท่านครับ หากท่านผู้ฟังท่านใดมีข้อสงสัยข้อเสนอแนะข้อติชมสามารถฝากหาพวกเราได้ที่เพจ Facebook YouTube หรือช่องทางที่ท่านรับฟังอยู่ในขณะนี้ครับสำหรับวันนี้พวกเรา Call My Lawyers ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ทำไมเราไม่บอกท่านผู้ฟังบ้างว่า ขอหวังเป็นด้วยอย่างยิ่งว่าเขาจะรับความสนุกและความเพลิดเพลิน
ผมอยากให้เขาได้สาระมากกว่าแต่ผมไม่ค่อยทำได้คุณแนทไม่ใช่อะไร
ครับ
ใช้คำว่าผม
ผม